ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับไมค์ gunplamore Channel นะครับวันนี้ไมค์ก็มีกันพลาจาก tthongli daban หรือเก่าๆนี่ครับเป็นตัวของ msn-04zasabi นะครับตัวนี้ก็ไมค์ก็สั่งไปเป็นเวลาสิบวันแล้ววันนี้เพิ่งได้ของมาก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตัวนี้ใช้เวลารอของประมาณสิบวันนะเพื่อนๆก็เป็นร้านจากจีนโดยตรงอันนี้ไม่ใช่งาน pre-order นะครับเป็นงานที่สั่งจากร้านนะครับผมเดี๋ยวไงร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับให้เพื่อนๆไปหากันดูนะนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้มาในราคาสามร้อยเก้าสิบสามบาทนะเพื่อนๆจากราคาที่เขาแปะหน้าร้านไว้เนี่ยประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยเศษๆนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ลดค่าจัดส่งไปก็เหลือสามร้อยเก้าสิบสามนะเพื่อนๆตัวนี้ ถ้าใครเป็นแฟน ในช่วงของจักรวาล ยู ซี นะครับชา Counter Attack นะครับใครที่ชอบ zasabi ชอบ ชาแอสนาเบิลนะครับตัวนี้ก็ ถือว่า ไม่น่าที่จะพลาดนะเพื่อนๆเพราะตัวนี้ราคางานแท้บันไดก็ราคาก็แต่แต่พันนะเพื่อนๆนะถ้าเป็นตัวงาน coating ซินเอ่อ metallic coating นี่ก็พันขึ้นเลยนะครับตรงนี้ เป็นทางเลือกของคนที่อยากเล่นกันพลาเพื่อนๆเดี๋ยวอ่ะมาดูกันว่าภายในกล่องนี้พลาสติกมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยนะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นรหัสของเขานะครับเป็น ศูนย์แปดแปดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะเพื่อน zasabi ก็กล่องจะเป็นสีแบบนี้เลยไม่มีอะไรเลยครับผมเพื่อนๆนะครับกล่องก็เป็นดำๆนะครับ ได้มาทีแรกนึกว่ากล่องรองเท้านะเพื่อนๆกล่องมันใหญ่ๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ไอตัวของพลาสติกนี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม นะครับอันนี้หลังจากที่เราเปิดกล่องนะครับก็พลาสติกเนี่ยผม ให้ดูนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสีแดงที่ไม่ถึงกับแดงฉูดฉาดนะเพื่อนๆนะครับ ถามว่างานใหม่ไหมไม่แน่ใจครับเพราะว่าเพราะผมไม่ถามว่าในนี้เป็นงานใหม่หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานล็อต ใหม่ๆของอาจจะเป็นปีที่แล้วมั้งไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ นะครับเพราะว่าในแอปต่างๆที่เราเคยสั่งเนี่ยมันไม่มีสินค้านี้ไปตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆอันนี้เป็นชุดโล่นะเพื่อนๆนะครับ ใครชอบความใหญ่ๆเพื่อนๆตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจและราคาไม่แรงนะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยเพื่อนๆให้ดูต่อไปนะครับช่วงเท้าเพื่อนๆ เท้าแขนนะครับเท้ากับแขนช่วงแขนนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าดูตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบก็ถือว่าโอเคครับมีร่องให้ตัดเส้นอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดอยู่แต่ถึงกับถึงกับแต่ว่าไม่ถึงกับดีมากนะเพื่อนๆ นะครับ อ่าผ่านเข้าไปชุดด้านในโอ้สีดำเนี่ยเพื่อนๆ ถือว่าโอเคเพื่อนๆนะ มันจะเป็นงานใหม่เพื่อนๆผมว่านะน่าจะเป็นงานใหม่ๆนะนะครับก็ดูจากพลาสติกนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับปืนนะครับผม ครับดำคลับดำก็ดำจริงๆนะเพื่อนๆนะครับ แผงต่อไปเพื่อนๆแผงสุดท้ายนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยอะพลาสติกทำออกมาได้โอเคอันนี้ชุดใสชุดเอ่อพลาสติกใสๆนะเพื่อนๆสีเหลืองนะครับไปเล่นกับโลก ก็โอเคครับราคานี้ประมาณนี้สี่ร้อยเอ่อไม่ถึงประมาณสี่ร้อยเศษๆแต่ถ้าเราใช้โค้ดแต่ส่งฟรีก็ เหลือสามเก้าสามใช้เวลาเราของประมาณสิบวันนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะลงชื่อร้านปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับอันนี้เป็นใบต่อเพื่อนๆเป็นกระดาษซีล็อกเลยอะ <laughs> นะครับใบต่อ สำหรับคนที่ชอบนะเพื่อนๆผมว่าก็ไม่น่าพลาดนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเพื่อนๆแล้วมันไม่ใช่งาน pre ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่งาน pre ที่จะ สั่งคือมันมีของเลยอะ่ะแล้วเพื่อนๆก็ไปกดสั่งแล้วก็เพื่อนๆก็ใช้เวลารอสิบวันนะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวยังไงก็อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวจะ เอ่อพิมพ์พิมพ์แล้วก็ปักหมุดไว้ในคอมใต้คอมเมนต์ครับให้เพื่อนๆไปตามหากันนะช่วงนี้มันจะมีกันพลาของจีนออกมาเยอะนะเพื่อนๆนะครับมีทั้ง เอ่อ ในภาคของ แม่มดก็มีนะแล้วก็พวกเอ่อในภาคของ Gundam Build Fighter ก็มีนะเอ่อแล้วก็ เป็นพวกเอ่อ Gundam The Origin ตัวนี้ก็เป็น Zaku The Origin นะเพื่อนๆไมค์ก็ไปสืบราคามาประมาณละประมาณสี่ร้อยหน่อยๆสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ บาทแต่ว่า ตัวเนี้ยที่เขาทำมาเนี่ยผมว่าตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่ารายละเอียดมันดีมากๆเพื่อนๆนะครับรายละเอียด ดีมากๆแต่ถึงไม่แต่ไม่ดีถึงกับของแท้นะคือในราคาประมาณสี่ร้อยเขาทำออกมาโอเคนะครับแล้วก็พวก อะไรต่างๆมากมายที่กำลังจะออกมาแล้วเพื่อนๆก็ลองไปติดตามดูนะเพราะว่าไมค์ก็ได้พิมพ์ร้านพวกนี้ไว้ในชุมชนนะเพื่อนๆไปหาไปลองกดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ไมค์ gunplamore กับ zasabi เอช จี ตัวนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้ ถ้ามีโอกาสไงก็อยากประกอบให้เพื่อนๆดูนะว่า บางทีช่วงนี้เวลามันน้อยเพื่อนๆทำงานก็เหนื่อยมากบางทีขึ้นบ้านมาก็อยากจะนอนเลยนะก็เดี๋ยวไว้ประกอบเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไมค์ gunplamore ขอตัวลาไปก่อน นะครับผมอย่าลืมนะครับช่องไมค์ gunplamore Channel ไปเลยครับผมเพื่อนบ๊ายบาย ไปหากันดูไปหาเดี๋ยวปักหมุดมาให้นะครับ